สวัสดีค่ะ ดิฉันธัญรัตน์ ไทยสิรินะคะ เป็นพนักงานยูเซอรีนนะคะ พนักงานประจำอยู่สาขาบูธตึกคอมพัทยาใต้นะคะ ปกติก็วิ่งสามสาขา แต่พอดีมีปัญหาในเรื่องของโรคระบาดโควิดนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนแบบว่าห้างร้านปิดปิดไปบ้างเนาะ แต่ตอนนี้มีที่ร้านบูธตึกคอมพัทยาใต้ที่ยังไม่ได้ปิดสาขานะคะ ลูกค้าสามารถมาเลือกชมสินค้าได้หรือว่ามาช้อปปิ้งได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเนี้ย ทางยูเซอรีนของเราก็สามารถที่จะจัดส่งสินค้าให้กับคุณลูกค้าถึงที่บ้านได้เลย จัดส่งฟรีเลยนะคะ ช่วงวิกฤตโควิดเนาะ เราก็จะทราบดีกันอยู่แล้วนะคะว่าตอนนี้นะคะพัทยาของเราก็เกิดปัญหาในเรื่องของโรคระบาดค่อนข้างเยอะ เพราะว่าพัทยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ ตอนนี้ก็ได้มีการในส่วนของการเคอร์ฟิวขึ้นมาทำให้ยอดขายในส่วนตรงนี้ตกลง เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ออกนอกบ้าน การช้อปปิ้งก็เลยไม่มีการในเรื่องของการหมุนเวียนหรืออะไรแบบนี้ ทางยูเซอรีนของเราก็เลยมีนโยบายทำให้แบบว่าสะดวกสบายกับลูกค้าที่ใช้ในส่วนของครีมบำรุงยูเซอรีนเวชสำอางตัวนี้นะคะ มีการจัดส่งฟรีถึงบ้านอย่างที่บอก ลูกค้าสามารถที่จะ add ไลน์ติ๊กเข้ามา แล้วติ๊กจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ คิว อาร์ Code ไว้นะคะ สามารถเข้ามาสอบถามในส่วนของผลิตภัณฑ์ ตัวที่สนใจหรือว่าอยากอยากลองใช้ในส่วนของตัวล้างหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ครีมบำรุงกันแดดอย่างเงี้ยของเราจะมีให้ลูกค้านะคะ อาบน้ำล้างหน้า บำรุงหรือว่ารอบดวงตายกกระชับริ้วรอยอะไรเงี้ยเรามีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสินค้ายูเซอรีนหรือว่าของใช้ภายในร้านบูธนะคะ แต่ถ้ายังไงก็อยากจะฝากกับ ผลิตภัณฑ์ยูเซอรีนไว้ให้กับคุณลูกค้าได้ทราบนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาเสนอสินค้าเล็กๆน้อยๆให้กับคุณลูกค้าพอทราบบ้างค่ะถ้ายังไงก็ขอแนะนำในส่วนของ Ultra White Spot Red Plus นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของยูเซอรีนซึ่งเป็นตัว Ultra White Spot Red Cleansing Foam เป็นยูเซอรีนนะคะ ถ้าเรียกก็เป็น number one เลยในตัวนี้ที่ทุกคนที่ใช้ในส่วนของยูเซอรีนอาจจะทราบกันอยู่แล้วว่าตัว White Foam ยูเซอรีนตัวนี้มันดีมากตรงที่ว่าของเขานะคะจะมีนวัตกรรมการทำความสะอาดผิวหน้าที่อย่างล้ำลึกก็คือตัวนี้จะมีผสานในส่วนของ Bisabolol แล้วก็ Bioactive นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกแล้วก็ขจัดคราบเครื่องสำอาง ลดเซลล์ผิวได้อย่างดีแล้วก็ลดผิวคล้ำเสียสะสมได้ยาวนาน ตัวนี้นะคะขั้นตอนการใช้ก็คือบีบใส่มือนิดหน่อยเนาะผสมน้ำเล็กน้อยก็ล้างหน้าได้ปกติอ่าตัวนี้จะทำให้แบบว่าหลังจากการใช้โฟมหน้าจะนุ่มชุ่มชื้นมากขึ้นเลยนะคะถ้ายังไงอีกตัวที่สองก็จะเป็นในส่วนของตัว Spot Red ตัวนี้นะคะ เป็นตัวแต้มเฉพาะจุดลดจุดด่างดำนะคะ แต้มเฉพาะจุดที่ลูกค้ามีปัญหานะคะ ถ้าท่านใดที่กังวลในเรื่องของจุดด่างดำที่ฝังลึกบนใบหน้าบริเวณโหนกแก้มอย่างนี้นะคะ สามารถที่จะใช้ในเรื่องของตัว Spot ตัวนี้แต้มเฉพาะจุดได้ไม่สามารถทาทั่วใบหน้านะคะ สามารถมาดูที่ร้านบูธได้แล้วสอบถามอีกได้นะคะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว ตัวนี้เลย เป็นตัวเด่นของ Eucerin ตอนนี้นะคะ เป็นแบรนด์แรกๆเลยนะคะ หรือว่าเป็นแบรนด์เดียวเลยที่มี สอง หัวกด ก็คือว่าเป็น Eucerin Ultra White Plus Spotless Double Booster Serum ที่มี สอง หัวกดนะคะ ตัวนี้จะตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าที่เน้นแบบว่าผิวกระจ่างใส แล้วก็ลดฝ้าแดดที่ฝังลึก เออ บางคนเพราะว่าตัวนี้จะมีนวัตกรรมล่าสุดก็คือผสมผสานในส่วนของ สอง เซรั่ม ก็คือมีในส่วนของไทอามิดอล แล้วก็มีตัวเพียวไฮยาลูรอนเลย เป็นสารเข้มข้น ตัวนี้ที่อยู่ในหลอดขาวนะคะ จะช่วยในเรื่องของแบบว่าทำให้ผิวอิ่มฟูทุกมิติ แล้วก็ไทอามิดอลเป็นเอกสิทธิ์เดียวจาก Eucerin ที่ลดฝ้าแดดที่หนาฝังลึก แล้วก็จุดด่างดำได้ดีกว่า สิบ เท่านะคะ เออ ตอบโจทย์กับคุณลูกค้าได้เลย เผยผิวใส แล้วก็เห็นผลภายใน สอง สัปดาห์นะคะ ลูกค้าอยากมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำแน่นอนนะคะ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดยังไม่เคยใช้ เราอยากให้ใช้คู่กันกับตัวในส่วนของ Day Cream ครั้งแรกจะเห็นผลค่อนข้างเร็วเลยภายใน สอง สัปดาห์แน่นอน ตอนนี้นะคะเป็นแพ็ค Together คู่กันอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะคะ แวะมาดูก่อนได้หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ตอนนี้มี ห้าสิบ มิล ตัวนี้มีแค่ สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ สามารถใช้คู่กันได้ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย เป็นตัว Night Cream ตัว Ultra White Spotless Plus เหมือนกันเป็น Night Fluid นะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวมันนะคะ ใช้ได้หมดไม่ต้องกังวลเลย คนที่กังวลในส่วนของผิวคล้ำเสียง่าย ผิวไวต่อแสง มีปัญหาฝ้าแดดที่ฝังลึกมานาน ใช้ครีมยี่ห้อไหนก็ไม่หายเลย ลองมาสอบถามในส่วนของตรงนี้ก่อนได้นะคะ ยินดีแนะนำให้ ให้ ให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ ยอดขาย Eucerin ของเราถามว่ามันเงียบลงไปไหม เงียบมาก แต่ว่าดิฉันก็ยังคงอยากจะขายสินค้า Eucerin ต่อไปเพื่อให้เป็นการเรา เราทำหน้าที่ตรงนี้เนาะ เป็นพนักงานขายนะคะ ถ้ายอดขายตกเราก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกัน แต่ด้วยปัญหาในเรื่องของโควิดทำให้เรามีปัญหาผลกระทบทางด้านนี้ แต่เราก็ยังไม่หยุดหรือว่าย่อท้อในการขาย เราก็ยังพยายามติดต่อกับลูกค้าสื่อสารให้กับคุณลูกค้าได้ทราบว่าทางร้านของเราบูธตึกคอมพัทยาใต้ยังคงเปิดให้บริการให้กับคุณลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไร หรือเป็นเพื่อนทางเฟซของติ๊กก็แบบว่าฝากในส่วนของตรงนี้ประชาสัมพันธ์ได้เลย ติ๊กสามารถที่จะจัดส่งให้กับคุณลูกค้าส่งต่างจังหวัดได้นะคะ ตอนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนมาก็จัดส่งให้กับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไปหลายท่านแล้วนะคะ ไม่ว่าเพื่อนจะบอกต่อหรือว่าเอ้ยเห็นใน Facebook หรือว่าทาง ไลน์ บอกต่อๆกันมาว่าเราขาย Eucerin หรือว่าอาจจะดูสื่อตามมาหลายๆช่องทางนะคะ ก็ยินดีจะแนะนำหรือว่าสอบถามให้กับคุณลูกค้าที่ข้องสงสัยในส่วนของตรงนี้ได้นะคะ ถ้ายังไงเราต้องผ่านในเรื่องของโควิด แล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ ยังไงเราก็สู้ๆนะคะ สู้ค่ะ ขอบคุณนะคะ